เปิดโปรเจกต์สวนอาหารอิ่มบุญ โดยตั้งใจจะพลิกโฉมพื้นที่เก่าร้าง ให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ของเมืองนี้ ทั้งคู่พาช่างมาเคลียร์พื้นที่ ทุบโครงสร้างเดิม ยกเว้นบางส่วนที่ยังแข็งแรงพอจะใช้ได้ เช่นห้องครัวไม้หลังเก่าและเวทีเล็กๆกลางสวน ในช่วงเวลาเพียงหนึ่งเดือน พวกเขาสามารถรีโนเวทร้านได้เสร็จเกือบสมบูรณ์ ต้อมเด็กหนุ่มจากต่างจังหวัด ที่เข้ามาทำงานเป็นเด็กล้างจานช่วยงานอย่างขันแข็ง ตั้งแต่แบกของ ทาสี ไปจนถึงจัดโต๊ะ ทุกคนในทีมดูเหมือนจะมีแรงขับเคลื่อนเหมือนกัน อยากให้ร้านแห่งนี้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ในคืนก่อนวันเปิดร้าน จูนเดินสำรวจรอบร้านคนเดียว ลมค่ำเย็นๆ พัดโครมาตามแนวต้นกล้วยหลังร้าน เธอเหลือบมองไปยังบริเวณหลังกำแพงเตี้ยที่ยังไม่มีไฟติดตั้ง ความมืดกลืนกินทุกสิ่งไว้จนไม่เห็นแม้แต่เงาของต้นไม้ จังหวะที่เธอกำลังก้มตัวหยิบไม้กวาด เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาเบาๆจากทิศทางนั้น เสียงที่เหมือนมีใครเอาเหล็กขูดกับพื้นซีเมนต์ตามจังหวะช้าๆ ราวกับมีคนกำลังขุดอะไรบางอย่างจากใต้ดิน